Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณน้ำสวัสดีคุณเทพนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไฟก็ยังอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมสวนบอนสีนะคะ ที่อำเภอศรีขอรภูมิเนาะ
ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นสวนที่แบบเป็นสวนลับแล้วกันเนาะ ต้องขอบคุณพี่ปุ้ยเหมือนกันนะคะ พี่ปุ้ยก็เป็นคนชี้เป้าพามาเหมือนกันนะคะ เข้าไปดูข้างในก่อนค่ะว่าที่สวนนะคะมีอะไรบ้าง เชิญเลยค่ะคุณน้ำ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ คุณน้ำค่ะ ถึงเวลาของการขยายพันธุ์แล้ว
ค่ะ
การขยายพันธุ์ของคุณน้ำนะคะ เอ่อวิธีการเลือกแม่พันธุ์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
หรือก็ตั้งแต่แรกเลยก็ได้ว่า เวลาเราเลือกซื้อไม้เข้าสวนคุณน้ำเลือกแบบไหนคะ
ค่ะ ก็เราก็ต้องดูต้นดูก้าน
ค่ะ
มันนะคะ
ค่ะ
คือมันจะชัดเจนมากถ้าต้นไหนมีหัวไม่มีหัวต้นไหนมีแต่จอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ดูยังไงคะ
ก็คือถ้าหากอันนี้นะ ถ้าหากแบบว่ามันผ่านแบบถ้าหากเขาแบบผ่าไปนานแล้วคือเป็นไม้จอมนานแล้วเราก็จะดูยากหน่อย
อ่า อ่า
แต่ถ้าหากเขาเพิ่งผ่าเพิ่งตัดหัวไปอย่างเงี้ยต้นมันจะยังไม่สดชื่น
มันจะแบบทรงๆงอมๆเงาะแงะเอาเฉา
ใช่ก็ใช่ค่ะ จะเป็นแบบ เฉาๆใช่ก็คือต้องมันต้องใช้เวลากว่าเขาจะฟื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือสังเกตง่ายอันนี้ก็คือสังเกตแค่ใบมันนะเนาะต้นมันส่วนต้นที่มีหัวอันนี้เราก็ไม่รู้อีกแหละแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูความแข็งแรงของต้นไม้นะคะ
ๆอ่า ค่ะ อ่าจากประสบการณ์ของตัวเองเนาะ
ถ้าเป็นใช่ใช่ค่ะใช่ ถ้าเป็นไปได้ตอนซื้อมาถามเขาดีๆเลยถามแม่ค้าแบบว่ามีหัวจริงไหมหรือไม่ขอขอดูเลยค่ะขอดูเลย
อ่า ขอรื้อได้ไหมคะ อ่าขอดูเลย
ใช่ช่วงนี้มิจฉาชีพมันเยอะอะเนาะหลอกขายเยอะอะค่ะขอดูเลย
เยอะ อ่า บอกว่าไม้หัวไม้หัวแต่ไม่มีหัวก็ม
ไม่มีหัวก็มีก็ต้องขอขอรื้อดูขอแบบ
ี อ่า
เขาเรียกอะไรนะเอาล้วงดูได้นะคะ
อ่า จริงๆเราเป็นคนคนซื้ออะเรามีสิทธิ์ขอถามขอซื้อขอมองเนาะใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่
พอเราเลือกแม่พันธุ์แล้ว การผ่านะคะเราใช้เวลานานแค่ไหนกว่าเราจะเอาหัวบอนสีของเราเนี่ยค่ะออกมาผ่าคะ
ก็คือจริงๆแล้วไม้ที่ว่าเหมาะเหมาะกับการผ่าเนี่ยก็คือต้องหกเดือนขึ้นไปนะคะ
ค่ะ หกเดือนขึ้นไป
ใช่มันถึงจะแบบว่าผ่าโอกาสรอดอย่างเงี้ยก็น่าจะสูงเปอร์เซ็นต์สูงกว่า
สูงกว่าถ้าหัวแก่หน่อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่หัวแก่หน่อยไม่อ่อนมากอะไรประมาณเนี้ยค่ะจริงๆแล้วเนาะมันต้องรอให้หกเดือนขึ้นไป
อ่า ค่ะ
เราถึงจะกล้ารื้อรากรื้อหัวมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นเล็กๆอย่างเงี้ย
อ๋ออืม เล็กๆแบบอย่างนี้
เล็กๆอย่างเงี้ยต้องปล่อยไว้ก่อน
อย่างนี้ใช่ไหมคะอ่าปล่อยยาวๆเลย
ใช่ค่ะอันนี้ใช่ปล่อยยาวๆเลย
อ่า
ก็คือถ้าหากมันได้โคนได้โคนได้ก้านที่แข็งแรงเหมือนตัวข้างบนนั้นนะคะ
อ่าตัวข้างบน
นั่นนะคะตัวข้างบนนั้นอ่ะอันนี้ก็คือหัวใหญ่หัวโตแน่นอน
อ่า อ่าก็คือสังเกตเอาทั้งก้านทั้งใบ
อ่า ใช่ ใช่ค่ะใช่ใช่
ทั้งอะไรอย่างนี้นะคะ
ดูอายุของเขาด้วยค่ะ
อ่า
ถึงจะ
แล้ว แล้วเวลาผ่าค่ะขนาดผ่าประมาณไหนคะ
ค่ะ ขนาดผ่าเหรอคะ อันนี้แล้วแต่คนนะ <laughs> แล้วแล้วแล้วแต่บางคนบางคนที่แบบว่าเป็นแม่ค้าต้องการทำจำนวนก็จะชิ้นเล็กหน่อย
อ๋อ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่บางคนที่แบบว่าอยากให้ต้นโตต้นสวยอย่างเงี้ยก็จะชิ้นใหญ่หน่อยแต่สำ
มันเกี่ยวมันเกี่ยวกับขนาดของหัวที่ผ่าใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ ถ้าหากอ่าเหมือนสวนเราเนี่ยเหมือนน้ำผ่าเงี้ยน้ำจะผ่าชิ้นโต
อ่า
คือแบบบางบางชิ้นงอกออกมาสองตาก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แบบ
อ๋อ ถ้าชิ้นโตใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าชิ้นโตต้นเขาจะโตแล้วก็แข็งแรง
โตไว
โตไวแข็งแรง
อ่า
อ่าอันนี้เหมือนต้นเนี้ยค่ะที่ว่าเป็นชิ้นผ่า
ตัวนี้เราเราผ่าชิ้นผ่าแต่ว่าอันนี้เขางอกมาสองต้นเลย
อ๋อ
ใช่เพราะว่าผ่าชิ้นใหญ่
โอเคคุณน้ำค่ะช่วยช่วยบอกขั้นตอนในการตั้งแต่เราแบบผ่าบอนสีนะคะแล้วก็วัสดุที่เราเออเอาไว้ชำ
ค่ะ โอเคค่ะ
ของหัวบอนจนถึงเอาลงกระถางแบบนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ได้ค่ะ ก็คือตอนเราผ่านะคะก็คือเราก็ต้องล้างรากล้างหัวมันก่อนเนาะทำความสะอาดหัวเขาแล้วก็ตัดรากเขาออกให้หมดเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วทีนี้ปล่อยไว้ก่อนหนึ่งคืนค่ะหรือสองคืนก็ได้หรือกี่วันก็ได้ขอให้เขาแห้งนะคะ
ค่ะ อ่า
ให้เขาแห้งอย่าให้มีน้ำมีชื้นอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพวกหัวขิงหัวข่าแห้งๆอ๋อ
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะให้เขาแห้งแล้วทีนี้พอแห้งแล้วเราเลือกที่จะผ่าตอนเย็น
ค่ะ อ่า
สำหรับน้ำนะ <laughs> เลือกที่จะผ่าตอนเย็น
ค่ะ ค่ะ
แล้วผ่าไว้ก็ผ่าเป็นชิ้นเหมือนแตงโมค่ะเหมือนในอ่าที่เขาผ่าผ่ากันอะ
อ่าค่ะ
แล้วทีนี้ก็ปล่อยไว้อีกประมาณสักคืน
อ่า
หรือไม่ถึงคืนก็ได้ค่ะแล้วแต่
โดยที่เราไม่ต้องแช่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ไม่ค่ะให้เขาแห้งให้เขาไม่มีเมือกให้เขาไม่มียางอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าค่ะ แล้วเราค่อยเอามาลงในภาชนะที่เราจะอบอีกครั้งหนึ่งทีนี้วัสดุที่จะใช้อบใช้อ่าเป็นภาชนะนะคะอะไรก็ได้ค่ะเป็นกระถางต้นไม้แบบนี้ก็ได้
ค่ะ อ่า
หรือจะเป็นอ่าถาดแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
หรือจะเป็นกล่องที่มีฝาปิดก็ได้
ค่ะ
ค่ะทีนี้อ่าจะเลือกใช้ดินปลูกหรือแกบดำหรือทรายหรือขุยมะพร้าวได้หมดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับน้ำน้ำใช้ได้หมด
อ่า
<laughs> เพราะว่าเปอร์เซ็นต์การเกิดอะไรเนี่ยมันพอๆกันเท่าๆกัน
จริงๆมันขึ้นอยู่กับขนาดของหัวที่ผ่าด้วยไหมคะขนาดของชิ้นเพาะ
ใช่ใช่ค่ะขึ้นอยู่กับหัวอ่าขึ้นอยู่กับหลายอย่างปัจจัยหลายอย่าง
อ่า อ่า
อุณหภูมิก็ใช่ความชื้นของน้ำก็ใช่
อ่า
หลายอย่างชนิดของบอนก็ใช่
อ่าอะไรง่ายสุดคะ
อัน อะไรง่ายสุดเหรอคะสหัสเดชะค่ะง่ายสุด
สหเดชะง่ายที่สุด
ใช่ค่ะ
อ่า
โยนทิ้งก็เกิด
หู
<laughs> โยนทิ้งก็เกิดคือเหมือนประสบการณ์ส่วนตัวเนาะคือโดยบอกว่าเราก็ปัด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 โยนทิ้งมันก็เกิดเผลอหลังถอยแบบเผลอถอยเหยียบอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรก็เกิด
อ๋อ
แต่บางใช่บางบางสิ่งบางอย่างบางจังหวะที่เราต้องการอยากให้เขาติดร้อยเปอร์เซ็นต์เงี้ย
สุดยอด ค่ะ
เน่าไปครึ่งหนึ่งก็มีอ่าใช่มันขึ้นอยู่กับหลายอย่าง
อ๋อ ขึ้นอยู่ทั้งแบบบางครั้งชื้นไปอาจจะเน่าได้
ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่แต่สำหรับน้ำก็ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะใช่แต่บางคนที่เขาเซียนๆเขาผ่าติดหมดก็มี
อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อา อา
อ่ามีสูตรนั่นนู่นนี่ของเขาเป็นเฉพาะของเขานะคะ
อา ค่ะ
ที่มันไม่สามารถบอกใครได้อะไรประมาณเนี้ยเนาะแต่สำหรับน้ำเนี่ยน้ำก็
อา
มันก็เกิด
อาไม่เป็นไร
ก็ขึ้นอยู่กับชนิดบอนใช่ก็ไม่เป็นไร
อา โอเคพอเราเอาชิ้นบอนสีนะคะ
ค่ะ
วางในวัสดุปลูกแล้วเราทำไงต่อคะคุณน้ำ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าหากมีกล่องก็ปิดฝาเลย
ค่ะ
ถ้าเป็นกล่องที่มีฝาปิดอะนะคะ
ค่ะ
หรือว่าถ้าหากเป็นกระถางอย่างเงี้ย เอาถุงคลุมก็ได้เอาถุงมัด
ค่ะ อา โอเค
ไม่ให้อากาศเขาเข้านะคะ
ใช้เวลากี่วันคะคุณน้ำขา
ใช้เวลาประมาณสามอาทิตย์ค่ะ จะแทงตาขึ้นมาจะให้เห็นราก
สามอาทิตย์
จะให้เห็นรากของเขา
อา แล้วทำยังไงต่อ
ก็ ถ้าหากมันต้นโตพอสมควรนะคะก็คือแบบเหมือนไซส์ประมาณเนี้ย
ค่ะ
เนี่ยเราแยกออกมาเลี้ยงน้ำได้เลย
คือเราควรที่จะไซซ์ประมาณนี้ที่อยู่ในอบก่อน
ค่ะ
แล้วเราค่อยเอาออกมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ คือบางคนไซส์ขนาดนี้เอาออกจากภาชนะที่เราใช้อบนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เอามาใส่กระถางแบบนี้แล้วก็เข้าตู้อบก็ได้
อา
แต่สำหรับในสวนเราไม่มีตู้อบ
อาใช่
เราก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงน้ำ
อาหล่อน้ำ
เลี้ยงน้ำก็โตไวเหมือนกันใช่
อืม
เลี้ยงน้ำก็โตไวเหมือนกัน
หล่อน้ำแบบนี้ไว้ไปเรื่อย
ค่ะใช่
ๆ
ไปเรื่อย
แบบนี้จริง ๆ คือสามารถปล่อยขายได้แล้วไหมคะไซซ์นี้
ๆใช่ค่ะ
อ้อ
ขายได้แล้ว
หมายถึงว่าเดือนหนึ่งเนี่ยก็สามารถปล่อยขายได้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
โอ้
ก็คือคนที่เอาไปก็คือเลี้ยงน้ำต่อเลยก็ได้ หรือจะเข้าตู้อบหรือจะอะไรก็ได้
อืม แต่อย่างเงี้ยคือรอดแล้ว
ค่ะ รอดแล้ว
โอเค โอ้โฮ การ การ เอ่อ ผ่าขยายทำจำนวนของบอนสีเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดือนหนึ่งเราก็สามารถขายได้แบบเกือบร้อยกระถาง
ใช่ค่ะ แต่ว่าพูดถึงเนาะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ บางชนิดไม่ขึ้นเลยก็มี
อ๋อ เช่น
ขุนไกร
ขุนไกร
ขุนไกรในตาอ่าใช่ค่ะ
อาดู สวยมาก
แล้วก็ในจานหนวดเขี้ยว เป็นไม้ที่เลี้ยงยาก
อา โอ้โฮ
มากเลยนะ แต่คนอื่นอาจเลี้ยงง่าย แต่สำหรับเราเราว่ามันเลี้ยงยาก
อา
คือ คือเขาจะทิ้งใบอย่างเดียวเลย <laughs> ใช่ค่ะ
เหรอคะ
ทั้งๆที่เราก็เลี้ยงเหมือนทุกๆตัวเนี่ยแต่ตัวเนี้ยนะเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์รอดเหมือนกับว่าการแทงของเขามันจะยาก
อา เมื่อกี้คุณน้ำบอกว่าการที่ เอ่อ เราจะผ่าบอนสีค่ะ มันมีเทคนิคเล็ก ๆ น้อย ๆ ยังไงบ้างคะ ที่มันจะทำให้บอนสีของเราเนี่ยค่ะ ประสบผลสำเร็จในการงอกค่ะ
<laughs>
อา
โอเคค่ะ
ค่ะ
อ่าเคล็ดลับเนาะ
ค่ะ
อยู่ที่ใบมีดค่ะ
ใบมีดนะคะ
ใบมีดนะคะก็คือแบบว่า
ต่างชิ้นบอนด้วย
ใบมีดก็คือยิ่งบางยิ่งดีค่ะ
ยิ่งบางยิ่งดี
อย่างเช่นอืมอย่างเช่นน้ำเนาะน้ำใช้ใบมีดโกน
ใบมีดโกนนะคะ
ใช่ค่ะ ก็คือแบบว่า พอมันบางปุ๊บมันก็จะทำให้การแตกของหัวบอนเนี่ยน้อยลง
อ่า
มันจะมันจะไปกระทบกับเขาน้อยลงนะคะ
อ่า
มันแบบ มันจะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกเยอะเยอะกว่า
ก่อนหน้านี้คุณน้ำใช้อะไรคะก่อนที่จะเป็นมีดโกน
ใช้คัตเตอร์ค่ะ
อ่าแล้วผล
คัตเตอร์ยังไม่บางนะ
ผลเป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็คือมันก็งอกอยู่แต่ว่าเหมือนเปอร์เซ็นต์การงอกจะน้อยกว่านะคะ
อ่าน้อยกว่ามีดโกน
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเทคนิคเล็กๆน้อยๆก็คือมีดโกนนั่นแหละลองดูใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
มีดโกนก็ผ่าเลยก็คือมันเอ่อบางกว่า
ใช่
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะคุณนาโอเคค่ะหุยวันนี้แบบได้ข้อมูลแน่นๆนะคะจากคุณน้ำและคุณเทพมากเลยนะคะว่าวิธีการเลี้ยงบอนสีแบบไม่ได้อยู่ในตู้อบเนาะแบบเป็นบ้านๆเลยนะคะว่าเราเลี้ยงเราเลี้ยงกันยังไงแล้วก็ช่วงหน้าหนาวเรามีวิธีการรับมือกันยังไงแบบนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็คือถ้าพูดง่ายๆคือก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นกลับมาเองแล้วมันก็จะแบบว่าเกิดหลายต้นเองโดยที่เราไม่ต้องผ่าแล้วต้นก็ใหญ่สวยงามอีกรอบนึงเหมือนเขาก็เป็นวัฏจักรพักตัวแล้วก็มีต้นใหม่ขึ้นมาเป็นเรื่องปกติ
ใช่ค่ะใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเป็นเรื่องปกติของต้นไม้
อ่า ค่ะโอเคเออไม่เอออยากให้คุณน้ำนะคะฝากเพจนะคะหรือช่องทางการติดต่อนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคนไหนสนใจต้นเบบีหรือว่าต้นไหนๆของที่นี่เนี่ยเราสามารถติดต่อคุณน้ำได้ช่องทางไหนบ้างคะ
อ่าติดต่อด้วยอ่าช่องทางเพจ Facebook ค่ะ บ้านบอนสีสุรินทร์ค่ะ
ค่ะ บ้านบอนสีสุรินทร์นะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าจะโทรมาเบอร์ส่วนตัวได้ค่ะ
อ๋อ
ศูนย์ เก้า แปด
ค่ะ
หก สี่ ห้า สี่ สี่ เก้า ห้า ค่ะ
อ่าโอเคค่ะสวนเป็นสวนเปิดหรือสวนปิดคะคุณน้ำ
เป็นสวนปิดค่ะ <laughs> ถ้าหากจะมา
เป็นสวนปิด
ถ้าหากจะมาแนะนำให้ติดต่อก่อนใช่ค่ะ
โทรก่อนนะคะโอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณน้ำมากนะคะแล้วก็คุณเทพด้วยนะคะที่แบบว่ามาบอกเล่านะคะเทคนิคดีๆนะคะหรือวันที่คุณน้ำจะผ่าบอนสีเดี๋ยวฝ้ายจะพามาดูเลยว่าคุณน้ำผ่าแบบไหนนะคะทุกคนจะได้โอเคมาดูกันแล้วก็จะได้ทำบอนสีแบบว่าบางคนเขาไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ไม่ประสบผลสำเร็จในการผ่าบอนเพราะว่าชอบขึ้นเชื้อราหมดเลย
อ่าค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าก็เลยแบบว่าบางคนก็แบบพีทมอสก็เอ่อชื้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออถ้าแบบว่าเราได้มาดูแบบว่าจับมือทำอย่างนี้เขาอาจจะประสบผลสำเร็จก็ได้นะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืมค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>